กันบ้างนะครับที่เราเอามาวันนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาทางด้านนี้นะคะ นอกจากมี
ใช่ครับ นอกจากนี้เรายังมีตัวเครื่องกระตุกหัวใจตัวนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าเป็นเครื่องแบบ full function เลยนะครับ นอกจากจะมอนิเตอร์หรือว่าจะกระตุกหัวใจใช้งานในโหมดกระตุกหัวใจ โหมดควบคุมการเต้นจังหวะของหัวใจนะครับ แล้วก็โหมด AED นะครับ ตัวนี้ยังมีโหมดอัลตราซาวด์นะครับเข้ามาให้ด้วย ครับ ก็คือมี
มันคือ AED ใช่ไหม
อัลตราซาวด์ในตัวนี้เป็นเครื่องกระตุกหัวใจ มีทั้งเป็นเครื่อง AED ในตัวเครื่องเครื่องมอนิเตอร์อยู่ในตัวเครื่องนะครับ
โอ้
แล้วก็มีอัลตราซาวด์อยู่ในตัวเครื่อง
มากกว่าเครื่อง AED ธรรมดา
ครับใช่ครับ กรณีที่คนไข้เป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็คือมีโปรโตคอล eFAST ที่ทางทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยครับเป็นที่รู้จักกันดีในโปรโตคอลนี้ของการทำ Point of Care Ultrasound นะครับ ก็คือมีโปรโตคอลมาให้เลย ก็คือครบในเครื่องเดียว ตัวนี้มีมาตรฐานขึ้นเครื่องอากาศยานเหมือนกันขึ้นรถพยาบาลเหมือนกัน ใช่ครับ ก็คือครบถ้าพูดถึงในสถานการณ์ที่เป็น นอกโรงพยาบาลนะครับ ก็ยังสามารถยกไปใช้ได้อย่างสะดวกเลยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้นาน
หนักไหมคะเนี่ย
ตัวนี้แค่ 4.2 กิโล
อ๋อไม่หนักมาก
ครับใช่ไม่หนัก น้ำหนักอันนี้เบาลงจากรุ่นก่อนๆ
อันนี้แบบ ช่วย ฉุกเฉินเนี่ย